อ๋อรองเท้าเหรอ
เอาไว้ก็ได้
เอามาทำ เสียวอ่ะ
ขี่คนเดียวเหรอน้องขี่เหรอเอาขี่คอไปเลย
พี่พ่อเสียวอ่ะ พี่ดาเสียวมากเลย
ขี่ยัง ขี่ดิ ขี่ไป
เย็นไหม สบายมากเลย อันนี้หลับเหรอคะ
มันมันเป็นนั่น
นอนเล่นนะ
ก่อน
ไม่ก็ทางไหนคะ
เหยียบตรงงวงมันกันแม่เหยียบตรงงวงมันน่ะ
คะ จากตรงนี้เหรอ
สูงอ่ะสูงอ่ะ สูงอ่ะสูงอ่ะ
ขึ้นได้เนี่ย
ขึ้นไม่ได้
สูงสูงสูงอีก
อ๋อขึ้นได้แล้ว โอเค
ขึ้นไม่ได้
ก็
หนูขี่ไหม
ขี่ไหม
พี่สวยจะกลับแล้วนะคะเล่นน้ำเสร็จแล้ว
ขึ้นไหม จะขึ้นไหม มันไม่กล้าขึ้นนะ
ขึ้นยากลำบากเลย โอ้ นี่ก็เล่นน้ำกันเสร็จแล้วนะคะก็จะให้พี่สวยกลับ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะพิชอยู่ที่ปางช้างอำเภอปายนะคะวันนี้นะคะจะพาพี่ๆนะคะไปดูบรรยากาศของการขี่ช้างเล่นน้ำนี่ ใส่ชุดนี้แหละไปเล่นน้ำนะคะเดี๋ยวเราจะไปขี่ช้างด้วยพี่ดาขึ้นช้างไหม
ไม่ขึ้นค่ะเดี๋ยวให้พี่โบ
โอเคเดี๋ยวให้พี่ชายพิชนะคะจะไปคนไปกับพิช
ไปเป็นเพื่อน
ถ้าพิชไปคนเดียวพี่ก็อาจจะกลัวๆอยู่นะ นี่คือพี่สวยใช่พี่สวยนะ
พี่สวย
กำลังคิดว่าอยู่
ผมมากก็
ตัวใหญ่มาก
ทำมัดมีที่จำเนาะ
ตัวใหญ่มากพี่
ตัวไหนเส้นไหนเส้นไหนเหรอ
สูงประมาณ รถหกล้อ น่าจะประมาณนั้นแหละสูงมาก
โอ้
ตอนนี้เขากำลังจะเอานี่ขึ้นให้
เขาจะใส่ที่นั่งใช่ไหม
อ๋อ
เอ้าเขาไม่ให้นั่งเฉยๆเหรอให้ใส่ที่นั่งเหรอ
พี่ก็นึกว่าเออพี่ก็นึกว่าให้นั่งเฉยๆนะ
มาดูพี่โบ
อะไรใช่ป่ะ
พี่โบกลัวไหม
ฮะจะจ้างเหรอ
กลัวไหม พี่เจดอ่ะ
กลางแล้วก็ได้ติดกลางจ้า
เอาเมียเดี๋ยวพี่โบคือคือเนี่ย
ฮะ ถ้าผมเคยเวทแล้ว
ทำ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 
พี่สวย
อายาฉลาดมากเลยอ่ะ
เออดูรู้เรื่องด้วย
อ๋อดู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 
พี่ดา เก่งมากเลยอ่ะ
พ่อเอาเชือกลงเองหน่อยเชือกลงเองหน่อยเออ
เก่งมากเลยอ่ะ
ฉลาดมาก
เออจ้างเหรอผมจ้างอย่างนี้
พี่ดานี่ชินเออพี่โบนี่ชินกับช้างเนาะ เก่งนะเนี่ย
ก็สงสัยตอนเมื่อก่อนนะ
โอ้เชื่อเส้นนี้ก็แม่
เมื่อก่อนพี่โบก็เหมือนเป็นคนขี่ช้างเลย
อันนี้เตรียมช้างเหรอคะ
ค่ะ จะได้เอาคลิปมานะ
นะ ลูกปัดอะไร ฮะ
ฟังรู้เรื่อง
เขาเหมือนเขาเหมือนเจ้ามันผมค่อยฟังอ่ะ
อ๋อถ้าไม่ใช่เจ้าของไม่ค่อยฟัง
ที่มาอีก ที่มาอีก
ใส่ที่หัวมั้งอ่ะ
ตัวไหนที่เพิ่งไปเล่นน้ำเสร็จคะ
จุกลงเลย
นี่เลยค่ะ
อ๋อตัวนี้แหละที่เพิ่งไปเล่นน้ำเสร็จนะ
เดี๋ยวไปเล่นน้ำต่อ ตอนนี้เขา เตรียมที่นั่งสำหรับ
ดูพี่พี่โบ
พาเราไปเล่นน้ำ
ไปยืนที่ร่มๆนะคะ
ก็ขูนนั่นนะ
อ๋อนี่ก็เป็น อันนี้คือเขาจะต้องใส่ที่นั่งข้างบนใช่ไหม
ใช่ค่ะเอาไว้เตรียมเป็นที่นั่ง
เอาที่นั่ง แต่ที่คนจะเท่านี้เขาขี่เปล่าๆเนาะ
มาเลย เดี๋ยวมันเข้าตาด้วยเข้าตาด้วย
อันนี้ก็คง ทำที่ไว้ให้สำหรับนั่งแล้วก็มีที่จับงี้เหรอ
เด้อ
อืม
อ๋อ
นี่ดิ
หมูขึ้นเหรอ
นั่งตรงไหนคะ
ลองถอดรองเท้า
อ๋อรองเท้าเหรอ
เอาไว้ให้ก็ได้
อ๋อต้องทำ
ใช่ไหมใช่ไหม
เสียวอ่ะ
ขี่คนเดียวเหรอน้องขี่เหรอเอาขี่คอไปเลย
พี่พ่อเสียวอ่ะ พี่ดาเสียวมากเลย
ขี่ยัง ขี่ดิ ขี่ไป
มาอีก นั่งคนเดียวกัน
สองคนเดียวเนาะด้วยกันน้องขึ้น นั่งคอมา
ตอนนี้กำลังไปนะคะ เสียวมากตอนแรกพี่คิดว่าพี่ก็ไม่กลัวนะคะ แต่พอมาถึงตอนนี้กลัวแล้ว สูงมาก พี่โบกลัวไหม ไหนชี้เจดอ่ะ เขากำลังเอากล้วยให้กิน
อยู่ข้างโคนนะป้อนก็ได้ครับให้ให้
โอ้สูงมาก สูงมากค่ะ เสียวๆเหมือนกันนะเนี่ยใจสั่นๆนะ
โบห้องมันน่ะ
ต้องจับเชือกไว้ค่ะ
ไว้น่ะ ดีขึ้นมาน่ะ
พี่ดาไม่สนใจเหรอคะ
ไม่ค่ะ <laughs>
ไปไกลไหมคะพี่ดา
ไกลอยู่มั้ง
ไปแล้ว เร็ว เอาไป
มันหยุดทำไมนะพี่
มันปวดขี้ค่ะ
มันปวดขี้
ปวดขี้กลางทาง
ฮะ มันหมดแล้วนะ พูดเลยพูดเลยพูดเลย ไปก็ไปกันมา เล่นน้ำมามา ฮอต
อ๋อทำไมไม่ขี้อ่ะ
โดนด่าก่อน
อ๋อโดนด่า ชินหรือยัง เริ่มเข้าที่ยัง นี่จะพาไปเล่นน้ำ
ถึงแล้ว
ลงน้ำนี่เว้ยขนาดอ่ะ หาได้
เนาะ เนาะ
จะได้ไปตัดต่อเอง
เนาะ
พี่จะลง
น้ำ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 
จับเชือกไว้ลูกจับไว้เออ
อ๋อตรงนั้น
น้ำกันน้ำกัน เออน้ำเลยน้ำเลย
ไม่จับว่า
น้ำน้ำน้ำ
อ้า ชอบเล่นน้ำนะคะ
รำเลย รำกันรำกัน
หมูเล่นไหม
หัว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 รำนะ รำนะ รำนะ รำนะรำเลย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  รำเลย รำลงนะ นั่งกันมันลุกเนี่ยอย่างเนี้ยเออ
โอ้สวยมากเลยอ่ะ โอ้ยบากาลงไหมคะ
ไม่ลงค่ะ
มันจะขี้มันจะขี้
อ๋อมันจะขี้
ได้ค่ะ โอ้ พี่สวยเหนื่อยไหม
ส่งล้าน
<laughs> พี่โบเสียวไหม
ก็ได้หรอส่งล้าน
พี่สวย
ฮะ
สองล้านช้างตัวนี้สองล้านค่ะ เย็นไหม สบายมากเลย อันนี้หลับเหรอคะ
มันมันเล่นน้ำเหรอ
นอนเล่นนะ
แม่สอนอะไรอ่ะ
เย็นไหมพี่สวย เย็นไหม
เดี๋ยวก่อนกันเดี๋ยวก่อนกันอย่าลุกเลย มันลุกเนี่ยอย่างเนี้ยเดี๋ยวก่อนกัน ต้องลุกเลยเดี๋ยวก่อนกัน
มันเล่นแค่แป๊บเดียว หมูอยากเล่นไหม
เดี๋ยวก่อนกัน
วิวก็สวย พ่นน้ำได้ไหม
มัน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  ที่น่าจะแต่แต่ที่มันพ่นน้ำเนี่ย มันไม่เล่นน้ำเลย น้ำมันลึก ที่น้ำลึกเนี่ยชอบเล่นอยู่ แต่ดองมันถูกเนี่ยอันตราย
ตัวเมียอ๋อ เย็นไหมพี่สวยเย็นไหม ครั้งแรกนะที่ขี่ช้างอ่ะพี่ดา เอวพี่ดา
กลัวไหมกลัวไหมเมื่อกี้ตกช้าง
เมื่อกี้กลัว กลัวแต่ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว วิวข้างหลังสวยมาก สวย
เป็น
มันมีน้ำตก
บรรยากาศน้ำปลาย
ใช่น้ำปลาย
น้ำปลาย
มีน้ำตกห่างผืนดินอ่ะ ยาวหน้า ห่างดินแล้วน่ะ
หลักหลักทางเธอดี
ตัวอุ่นที่ถึง ตัวอุ่นที่ถึงไหน มันเหมือนกันมาสูง
อ๋อจับตรงนั้นเหรอ
สูงสูงสูง
สูงมา เออเออเนี่ย
อันนี้เขาลองทำให้ดูนะคะ
เนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
เอามา
มาพีทลองลอง
มา
ลงกันลงกัน
ลงลง
อ๋อลงกัน
แจม
จับตรงนี้เหรอ
อ่ะ
เออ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 
สูงสูงสูง เออเออเออเดี๋ยวก่อน
เหยียบเหยียบตรงงวงมันกันมึงแน่
แล้วก็ทางไหนคะ
เออ
คะ
เหยียบตรงงวงมันน่ะ
ตรงนั้นเออเยอะมาก
จากตรงนี้เหรอ
สูงกัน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 
ขึ้นได้เนี่ย
ขึ้นไม่ได้
สูงสูงสูงอีก
อ๋อขึ้นได้แล้ว
เออ
โอเค
เออขึ้นไม่ได้ อะถ้าลงนี่ลงไงคะ
อ่ะแล้วตอนลงอ่ะ
เนี่ย
ตัวนี้นี่ยัดได้หมดแหละไอ้หมู
เอาลงเอา
ตัวห้างขึ้นจะได้
เอาลงเอาลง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 เนี่ย นั่งลงนั่งลง เฮ้ยนั่งลงอีกละคนจะลงอ่ะ
ใจหายแวบเลยอะ
นั่งลงกันนั่งลงกันนั่งลงกัน นั่งลงเลยนั่งลงเลย นั่งลงเลย นั่งลงกันนั่งลงกันนั่งลงกัน
ไม่ยอมลงแล้ว
นั่งลงกันนั่งลงกัน
มันไม่ลงแล้ว
นั่งเลยนั่งเลย นั่งอีก
ขึ้นขาก็ได้นะ
นั่งอีกนั่งอีก
ยกนี่เลยนะตัวจะขึ้นขาตัวจะขึ้นขาแต่ตัวขึ้นขึ้นได้นะ
นั่งอีกนั่งอีก นั่งลงเลย
เอาทีนี้เหยียบต้นขา
อ๋อ อ๋อ
ดำน้ำละ
อ๋อ
ดำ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 
น้ำเลยเนาะน้ำเลยน้ำเลยน้ำเลย
โอ้ตกเลย ลงเลยลงเลยลงเลยคนเลย ดำน้ำ
อ๋อดูมันเล่นน้ำเนาะ
โอ้เชือกเขา
โอ้ยเชือกเชือกเชือก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กลัวไหมพี่ดา
มาเลย
เออดูสวยมากมุมนี้สวยจริงๆนี่ พี่สวย
ลงแล้วนะพี่ลงแล้วนะ
ค่ะ
หมูขี่ไหม
ขี่ไหม
เออพี่จะมาแล้ว
พี่สวยจะกลับแล้วนะคะเล่นน้ำเสร็จแล้ว
ขึ้นไหม จะขึ้นไหม มันไม่กล้า
ขึ้นยากลำบากเลย นี่ก็เล่นน้ำกันเสร็จแล้วนะคะก็จะตอนนี้พี่สวยกำลังเดินกลับปางช้างนะคะ พี่เขาก็ถามว่าขึ้นไหมแบบไม่ขึ้นละ ให้พี่สวยเดินสบายๆแล้วกัน พี่สวยเล่นน้ำเหนื่อยไหมลูก สนุกมากเลยค่ะมันเป็นการขี่ช้างครั้งแรกที่แบบตื่นเต้นจริงๆในห้วยสะเท่าก็มีช้างนะคะเมื่อสมัยก่อนตอนที่ อ่า ลูกของแม่หลวงอาแม่ลูกคนเล็กของแม่หลวงอาแม่ยังไม่เสียนะคะแกก็เป็นคนเลี้ยงช้างอยู่ แต่พี่ก็ไม่มีโอกาสได้ขี่เพราะว่า เราตัวเล็กอยู่ตอนนั้นเราเด็กอยู่นะคะ จริงๆเขาเขาก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรโอ้ พี่สวยผ้าตก <laughs> หยุดรอโอ้ลูกเหยียบผ้า
ยกยกยก
ยุก
ยกไป
โอ้ เหนื่อยไหมพี่สวย
สามแน่
อ๋อเขาคิดว่ามีของกินใช่ไหมคะอ๋อ
ครับ มันนึกว่าคนโอย
อ๋อนึกว่าเขาให้
เลยไปกินเลยไปกิน
อันนี้ที่ที่พูดกับพี่สวยนี่พูดภาษาอะไรคะที่
พูดภาษาอะไรก็ได้
ภาษาอะไรก็ได้อ๋อเขาก็ฟังรู้เรื่องหมดอ๋อ
ครับ
พี่สวยนี่อายุกี่ปีแล้วคะ
สามสิบ
สามสิบปีแล้วโธ่ อยู่มาสามสิบปีแล้วเนาะ เราก็อยู่ตั้งแต่อยู่ที่ปางช้างตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่
พี่สวยนี่มีลูกไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยอืมแต่เป็นตัวเมียเนาะ
ตัวเมีย
ตัวใหญ่มาก ไป มาเดินกลับด้วยกัน <laughs> เราจะเดินกลับด้วยกัน สองคน คนสวยเหมือนกัน <laughs> ถึงไม่ได้ชื่อสวยก็สวยเหมือนพี่สวยเนาะ พี่สวยเนาะ ไป ตอนนี้ก็ขี่พี่สวยเสร็จแล้วนะคะ
อ่า
ไปเล่นน้ำแล้วก็ไปเดินชมบรรยากาศกับพี่สวยเรียบร้อยแล้วนะคะ ดู ถ้าจะเหนื่อยละกลับไปละ <laughs> ที่ปางช้างนี่ก็ชื่อคาคาเรียง Elephant Camp นะคะ เขาก็มีบริการให้ขี่ช้างด้วยนะคะ ที่เดินไปทางเส้นทางธรรมชาติ แล้วก็ไปเล่นน้ำได้นะคะ ช้างที่นี่ก็ใจดีนะคะ ไม่ดุเพราะว่าเจ้าของเขาก็สอนมาดีค่ะ แล้วเราก็สามารถซื้อซื้อกล้วยให้ให้กับช้างได้นะคะ แล้วก็ไปขี่ไปชมเที่ยวบรรยากาศได้ ถ้าพี่ๆมาอย่าลืมมาที่นี่นะคะ ถ้าใครชอบความท้าทายนะคะ ต้องมาที่นี่เลย เสียงรถมาสักนิดนะคะ ค่ะนี่ค่ะถ้าใครชอบความท้าทายนะคะ ต้องมาที่นี่เลย คือต้องเป็นคนที่มีความกล้านิดนึงเนาะ พี่ดาบอกว่าทำไมกะเหรี่ยงแดงนี่กล้าจัง <laughs> มีกะเหรี่ยงแดงสองพี่น้องเนี่ยที่นั่งขี่ช้าง
สองพี่น้อง
พี่ดาบอกไม่กล้าแต่ว่าเมื่อกี้ก็ได้รูปสวยๆไปเยอะแยะแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ พี่ <coughs> ก็มารีวิวให้แล้วนะคะ แดดร้อนมากรู้สึกว่าอากาศร้อนอู้พี่ต้องเอาหมวกไปคืนป้าเขาเมื่อกี้ป้าเขาให้ยืมหมวกนะคะ <laughs> เขาบอกว่าร้อนอยู่บนหลังช้างมันร้อนเพราะว่ามันสูงนะคะค่ะงั้นวันนี้พี่ไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel ด้วยนะคะพี่ๆนี่ทุ่มทุ่มทุนให้พี่ๆดูบรรยากาศเลยนะคะเนี่ยเพราะว่ามันสนุกสนุกจริงๆวันนี้สนุกมากแล้วก็ได้ภาพสวยๆเยอะเลยงั้นวันนี้พี่ไปก่อนนะคะ สนุกมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ